มีข่าวลือออกมาค่ะว่าอดีตคนรักอย่างนิกกี้ ณฉัตรกำลังปลูกต้นรักกับสาวคนใหม่ เป็นคนที่กำลังทำงานด้วยอยู่นะคะ ซึ่งสาวก้อยอรัชพรค่ะก็เผยว่ายินดีมากหากฝ่ายชายจะ move on แล้ว ส่วนความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ตอนนี้นะคะก็คุยกันแต่เรื่องน้องหมาที่เลี้ยงด้วยกันเท่านั้นค่ะ
ถ้าเขามีคนใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี แล้วมันเป็นคนที่เขามีความสุขเรายินดี เพราะว่าเราจบกันด้วยดี เราจบกันด้วยความแบบความรักที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นอะ อะไรที่ทำให้เขามีความสุขแล้วก็เชื่อว่าอะไรที่เขามีความสุขก็ว่าก็ happy ทั้งคู่พี่นิกกี้ก็คุยเรื่องเดียวก็คือเรื่องน้องไนล่าเรื่องน้องหมาค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นข้อตกลงที่เรามีร่วมกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
งานนี้สาวก้อยยังโดนแซวอีกว่ายิ่งโสดก็ยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็น้อมรับ ส่วนทริปที่ยกก๊วนเพื่อนซี้บินลัดฟ้าไปเที่ยวถึงมาดากัสการ์ตอนแรกคิดว่าได้มาพักผ่อน แต่จริงๆเหมือนมาเข้าค่าย แต่พอมีเพื่อนมาแชร์สิ่งนี้ด้วยกันก็ถือว่าคุ้มค่าที่ได้ไปค่ะ
เราคิดว่าเราแซ่บอยู่แล้ว <laughs> ก็เรารู้สึกว่าจริงๆ การแต่งตัวหรือว่าอะไรที่เป็นเราค่อนข้างเป็นตัวเองแสดงออกในแบบของตัวเองไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโสดคนก็อาจจะ โฟกัสขึ้นเยอะ แต่ถ้าถามว่าคุยกับใครไหมที่เป็นจริงเป็นจังไม่มีเลยค่ะ ก็เพิ่งไปเที่ยวมาดากัสการ์มาค่ะ ก็ เหมือนรู้ซึ้งชีวิตดี แล้วก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่ ได้ใช้เวลาในการแบบผ่านอุปสรรคไปกับเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ไป7คนแบบเป็นแก๊งชื่อ Friends Fly ได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนได้เห็นอารยธรรมที่แตกต่างจากประเทศเราไปอะค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าเรามาพักผ่อน แต่จริงๆเราไปเข้าค่าย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ